โทรศัพท์มือถือไม่มีช่องเสียบสายแบบนี้ใช่ไหมครับ แบบนี้ใช่ไหม เห็นไหมครับ นะครับ ไม่เป็นไรครับ ถ้าเป็น Type C นะครับ ใช้ได้นะ ถ้าเป็น Type C ของผมก็ใช้ Type C นะครับ ก็เสียบเข้าไปตรงนี้เลย แค่มีตัวแปลงตัวนี้นะครับ มีตัวแปลงตัวนี้นะครับ ก็สามารถใช้ได้ ถ้าของใครเป็นของ iPhone iOS นะครับ ก็เป็นสายแปลงของ iPhone นะครับ อันนี้เป็น Type C นะครับ ทีนี้ผมจะทำให้ดูนะครับ ก็จะเสียบเข้าไปเลย อันนี้เป็น Type C นะครับ ผมก็ใช้เหมือนกันนะครับ ก็เสียบเข้าไปปั๊บ แป๊บนึงนะ กดโทรศัพท์ไปก่อนเสียบเข้าไป ส่วนตัวนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไป นี่นะครับ เป็นแจ็คนะของ Android ธรรมดานะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาเปิดเครื่องตัวนี้นะครับ โดยการกดค้างไว้ พอเรียบร้อยแล้วนะครับสองเส้นนี้นะครับ คือเนี่ยมันจะเชื่อม แจ็คสองเส้นนี้นะครับ คือเชื่อมต่อเข้ากับนี่เลย เห็นไหมครับ นี่เสียบเข้ากับType C แล้วก็ Android นะครับ สายแจ็คแบบนี้นะครับ สองเครื่อง ตอนนี้พร้อมไลฟ์สดแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปนะครับ นะ ให้เรา แป๊บหนึ่ง ให้เรามาเปิด บลูทูธนะครับ ในโทรศัพท์มือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเชื่อมต่อนะบลูทูธเข้ากับเครื่องมิกเซอร์เครื่องนี้นะครับ พอเราเปิดมันจะเชื่อมต่ออัตโนมัติเลยคอยดูนะครับ เชื่อมต่อแล้วเห็นไหม เชื่อมต่อแล้วนะครับ ภาพมันเบลอไม่เป็นไร เสร็จแล้วนะครับ ผมจะไลฟ์สดเลย เดี๋ยวทำให้ดูเลยนะครับ แต่คุณจะไม่ได้ยินนะครับ โทรศัพท์ที่ผมถือกล้องอยู่เนี่ยเห็นไหม ที่ถืออยู่เนี่ย คุณน่ะไม่ได้ยินนะครับ แต่คนที่อยู่ในไลฟ์สดเนี่ยจะได้ยินนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงคนที่อยู่ในไลฟ์สด2ช่องนี้นะครับ จะได้ยินนะครับ กดเลย Start Live Start Live นะครับ ผมขออนุญาตหยิบหูฟังมาเสียบที่หูก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เห็นป่ะ เวลาผมพูดเนี่ย เสียงไมค์นี่เข้าไปนะเห็นป่ะ เส้นเสียงเนี่ยขึ้นปึ๊บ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 ในขณะที่ผมพูดนะครับ ตอนนี้ผมไลฟ์สดแล้วนะครับ เห็นไหมไลฟ์สดจริงๆเลยเนี่ย คนเข้ามา1คนแล้วเห็นป่ะ1คนแล้ว สวัสดีครับ ช่องนี้2คนแล้วสวัสดีทุกคนนะครับ ปรบมือ ปรบมือต้อนรับปรบมือกดปุ่มนี้ ปรบมือนะครับ ต้อนรับทุกคนนะครับ ทุกคนเข้ามาแล้วเชิญด้านในเลยนะครับ ผมก็จะมากดเอฟเฟกต์ตรงนี้นะ เดี๋ยวค่อยดู จะกดเอฟเฟกต์ตรงโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นะครับ ผมก็จะเทคนิคที่ผมใช้ประจำก็คือตรงนี้ โอ้ยใครจุดประทัดเนี่ย ตรงนี้นะครับเชิญด้านในก่อนนะครับ3คนแล้วสวัสดีครับผม3คนทั้ง2ช่องเลยนะครับสวัสดี3คนนะครับ เข้ามาแล้วต้องทำยังไงก่อน มีใครรู้บ้าง ก่อนอื่นทักทายก่อนเลยนะครับด้วยการพิมพ์ชื่อเล่นของคุณเป็นภาษาไทยโอเคไหมครับโอเคเปล่า <laughs> อ่ะ อันนี้ผมกำลัง test นะครับ test อันนี้ให้ดูแบบสดๆเลยเห็นปะคนดู8คนแล้ว11คนแล้วโอ้โหปรบมือ โอ้โห ปรบมือปรบมือปรบมือ อ่ะช่องนี้8คนแล้วนะครับช่องนี้ไม่ได้มาไลฟ์สดนานแล้วนะครับหลายคนอาจจะคิดถึงนะครับนะคือช่องนี้เนาะนะครับ อ่ะ ตอนนี้เสียงไมค์มันซูซีดโปรไฟล์เพราะว่ามันสีกับเสื้อผมเห็นปะ เดี๋ยวผมเอาไมค์ออกมาด้านนอกดีกว่า มันจะไม่ซีดโปรไฟล์นะครับโอเค เอฟเฟกต์ต่างๆผมก็ใช้ในนี้นะครับนอกจากจริงๆในนี้มันในเครื่องมันก็มีนะเอฟเฟกต์เนี่ยเห็นป่ะทั้งหมดมัน10เอฟเฟกต์รวมทั้งเสียงเล็กเสียงใหญ่เสียงหุ่นยนต์นะครับทั้งหมด4เสียงในนี้นะครับ โอเคนะครับ57คนแล้วปรบมือ77คนแล้วสวัสดีครับผมสวัสดีครับ89คนแล้วโอ้โหคนเด้งขึ้นมาเรื่อยๆทุกคนทุกคนเข้ามาแล้วทำไงก่อนเม้นเข้ามาเลยอ่ะ90 100โอ้โห103คนแล้วสวัสดีทุกคนครับผมช่องนี้อย่ายอมช่องนี้อย่ายอมแพ้ช่องนี้ต้องสู้เขานะช่องนี้10คนนะครับดีดขึ้นมาดีดขึ้นมาปรบมือ ปรบมือโอ้134คนแล้วสวัสดีครับผม140โอ้โหมีใครดูบ้างเนี่ยคุณใช่คนหรือเปล่าคุณใช่คนหรือเปล่าอ่ะถ้าคุณใช่คนคุณมิ้นมาเลยนะครับถ้าคุณใช่คนนะคุณมิ้นมา ถ้าคุณไม่มิ้นมาแสดงว่าคุณคือหุ่นยนต์โอเคป่ะ158คนปรบมือ เฮ้ย180เฮ้ยจะ200แล้วจะ200แล้วนะครับปรบมือปรบมือ สวัสดีเนี่ยมิ้นมาแล้วนะครับคุณอะไรเนี่ย สวัสดีครับ มิ้นชื่อมาด้วยจะได้อ่านชื่อคนนะครับ200แล้วโอ้โห204คนฝั่งนี้เป็นไงบ้างฝั่งนี้ยัง11คนอยู่เลย ใครเข้ามาแล้วยังไม่เคาะหน้าจอเคาะหน้าจอเดี๋ยวนี้นี่คือคำสั่งจากแม่ทัพใหญ่โอเคไหมกดหน้าจอ <laughs> นี่ครับการไลฟ์สดของผมก็ประมาณนี้นะครับ แต่มันจะมันขึ้นโอ้มีคนกดติดตามแล้วคุณซูกัสปรบมือ ปรบมือให้คุณซูกัสหน่อย231คนแล้วนะครับโอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆช่องนี้โอ้17คน17คนอย่ายอมอย่ายอมดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้นเอา เข้ามาแล้วรัวๆรัวๆโอ้โหคนกดติดตามเพียบดูดูดูโอ้โหปรบมือให้หน่อยคุณบอสปรบมืออีกครั้งหนึ่งอ่ะ อย่าเพิ่งหอนอันนี้เสียงหมาหอนนะครับเฮ้ยอย่าเพิ่งหอน 277 คน 280 โอ้โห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  โอ้ my god 280 ของฝั่งนี้ ฝั่งนี้อย่าถอย อย่าถอยสิ ฝั่งนี้ว่าไง โอ้ ฝั่งนี้กดติดตาม คุณชมพู่กดติดตามนะครับ คุณพลอยกดติดตามนะครับ ปรบมือให้คุณชมพู่กับคุณพลอยหน่อย 300 แล้ว โอ้โห 300 แล้วเห็นปะ เจ๋งไหม เจ๋งไหม ผมบอกเลย เครื่องนี้มันช่วยไลฟ์สดของคุณได้ มันโคตรสนุก และที่สำคัญคือตัวคุณด้วยนะ ตัวคุณต้องสนุกด้วยนะครับ คุณต้องมีอารมณ์อยากจะไลฟ์ และมันต้องสนุก โอเคไหม ไม่มีใครอยากจะเข้ามาดูอะไรเครียดๆ เพราะฉะนั้นถ้าไลฟ์สดของคุณมันเครียด มันตึงเครียด มันมีแต่ด่า มีแต่อะไรสารพัด <laughs> นึกไม่ออก โอเคไหม เดี๋ยวขอบันทึกหน้าจอไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ หนึ่ง 309 คนแล้ว สวัสดีครับผม ปรบมือ ปรบมือนะครับ สุดยอดมากครับ คุณอะไรเนี่ย ตอนนี้ผมกำลังถ่ายวิดีโอเครื่องนี้อยู่นะครับ สวัสดีครับผม ฟ้าว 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 300 300 300 อย่าเพิ่ง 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 โอ้โห อย่าเพิ่งลด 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 <laughs> อ่ะ ต่อไปนะครับ มาคุยกันแล้ว ทีนี้จะเข้าเรื่องเลยนะ เดี๋ยวผมปักหมุดเครื่องนี้ให้นะครับ เครื่องที่ผมใช้อยู่นะครับ ผมใช้จริงๆ และก็ใช้ดีจริงๆ นะครับ แล้วก็ยอดขายตอนนี้ 40 กว่าเครื่องแล้วนะครับ ภายในไม่ถึง 2 อาทิตย์นะครับ 40 กว่าเครื่องแล้ว เก่งไหม วินต้นTikTok เก่งไหมนะครับ ใครนะครับยังไม่มีเครื่องนี้ ผมปักหมุดให้แล้วนะครับ ปักหมุดให้แล้วกดที่ตะกร้าเลยนะครับ สวัสดีฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งนี้โอ้โห ผมไม่ได้มาไลฟ์สดนาน คุณดู คุณดู อ่ะ ฝั่งนี้นะครับ สามคนนะครับ ฝั่งนี้ 234 คนนะครับ ตอนนี้ผม 8 นาทีแล้ว อ่ะ ทีนี้ผมอยากฝากเอาไว้ให้กับคนที่ดูอยู่ในคลิปวิดีโอนะครับ ถ้าคุณนะครับยังไม่มีมิกเซอร์เครื่องนี้นะครับ คุณพลาดหนักมาก ถ้าไลฟ์สดคุณไม่มีเครื่องนี้เป็นตัวช่วยในการนะครับ ในการไลฟ์สดของคุณเนี่ย ผมบอกเลย คุณพลาดหนักมากแล้วของเหลือ วันนี้มีคนสั่งเข้ามา 5 ชิ้นแล้วนะครับ วันนี้มีคนสั่งเข้ามา 5 ชิ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ของล็อตที่ 2 ก็กำลังจะหมดอีกแล้ว ขายโคตรดีนะครับ ใครสั่งช้านะครับ ของผมสั่งเข้ามาเขาจะส่งให้ผมวันจันทร์นะครับ เพราะฉะนั้นอีกประมาณ 3-4 วัน คุณถึงจะได้สั่ง โอเคไหม ถ้าคุณสั่งวันนี้นะครับ ของก็จะถูกส่งให้คุณวันนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้มีของอยู่ในสต็อกนะครับ กี่อัน 2 4 6 7 8 9 10 อ่ะ เหลืออยู่ทั้งหมด 10 เครื่องนะครับ เป็นเครื่องนี้นะครับ เห็นไหม เป็นเครื่องนี้นะครับ เหลืออยู่ทั้งหมด 10 เครื่องนะครับ มิกเซอร์นะครับสำหรับไลฟ์สดมิกเซอร์นี้สามารถไลฟ์สดได้พร้อมกัน 2 เครื่องโอเคไหมไลฟ์สดพร้อมกันได้ 2 เครื่องนะมันดีแค่ไหนเห็นป่ะตอนนี้ผมไลฟ์สดพร้อมกัน 2 เครื่องอยู่คุณเห็นป่ะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับถ้าใครจะสั่งก็กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับใครซื้อกับผมผมรับประกันให้1เดือนนะครับรับประกันให้1เดือนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย